ก็วันนี้ผมจะทำคลิปขอบคุณนะครับ หกหมื่น subscribe นะครับที่ หกหมื่น คนที่คอยติดตามนะครับก็ ทำคลิปขอบคุณแล้วกันนะครับก็จะมีคำถามส่วนมากลูกค้าจะถามเนี่ยเกี่ยวกับสุขภาพหมดเลยนะครับแต่ว่าผมจะคัดคำถามที่เกี่ยวกับผมมา สักสามคำถามคำถามแรกคือ มีคนอยากเห็นหน้าของโค้ชนะฮะก็คือผมก็เคยถอดแมสถ่ายรูปบ่อย นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อนจริงๆผมไม่ค่อยชอบเปิดแมสเท่าไหร่ ประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีหนวดหน่อยๆนะครับเพราะว่าเวลาโกนหนวดแล้วมันตลกผมก็เลยมีหนวดดีกว่า คำถามที่หนึ่งนะฮะก็ประมาณนี้ง่ายๆคำถามที่สองนะฮะ ตอนนี้หุ่นโค้ชเป็นยังไงโค้ชเอาคลิปเก่ามาลงหรือเปล่านะฮะก็ อ่าเดี๋ยวก็ดูกันละกันนะครับเดี๋ยวดูหุ่นเดี๋ยวถอดให้ดูนะฮะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าเป้าหมายก็คือสิ้นเดือน นะครับ ไม่ต้องอยู่ไกลๆก็คือผมจะลดใช้เวลาถึงสิ้นเดือนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวลองดู ประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ลองดูฮะ ก็อ้วนๆหน่อยเพราะว่าเอวยังหนาอยู่นะครับประมาณนี้ นะครับหุ่นโค้ชประมาณนี้แล้วก็อีกคำถามหนึ่งอันนี้คำถามที่ดี โค้ช อยากรู้โปรไฟล์ของโค้ชจริงๆนะฮะก็โปรไฟล์ผมจะไม่ค่อย ตรงสายงานที่ทำเท่าไหร่นะครับผมจะจบสถาปัตย์มาที่แม่โจ้เชียงใหม่นะผมเป็นคนเชียงใหม่เล่าสั้นๆเลยเอ่อมาทำงานเป็นวิศวกรรมโทรคมนาคมที่ชลบุรี นะครับมามาทำวิศวะเฉยเลยนะครับเพราะว่าพี่ที่รู้จักชวนมาพี่ชมรมวิ่งชวนมา ทำเสร็จก็ มาสัมภาษณ์กรุงเทพต่อแต่เผอิญไปสัมภาษณ์ฟิตเนสผ่านนะครับเพราะว่ารูปร่างดีเขาก็เลยรับคนที่จบไม่ตรงสายพอเราทำฟิตเนสเราชอบเราก็เลยทำมาเรื่อยๆทำสถานที่ประจำมาประมาณสามที่ที่ที่หนึ่งพูดชื่อได้ใช่ไหมฮะ ที่ V Fitness นะครับอ่าที่ที่สองเป็น D Workout ที่ที่สามเป็น Gym Monkey นะครับผมทำมาสามที่ก็น่าจะประมาณน่าจะห้าปีขึ้นนะแต่ละที่ก็ระยะเวลาไม่เท่ากัน ตอนนี้นี่ผมเป็นฟรีแลนซ์นะครับก็ ก่อนจะทำ มาสามที่ก็ ช่วงนั้นก็สอนมาบ้างสอนฟรีแลนซ์มาบ้างก็ทำมาเรื่อยๆนะครับก็เรียนใบ cert มาเรื่อยๆถามว่าโปรไฟล์เป็นยังไงนะครับถามถึงใบ cert ดีกว่าสิ่งแรกเลยก็คือผมเรียนจบจาก Fit Innovation Thailand นะครับที่ที่เพลินจิตอันนี้ก็เรียนมาสามเดือน นะครับมันก็จะมีสอง สอง สองระดับก็คือระดับที่ไทยนะครับกับระดับ International ผมอยู่ที่ไทยเพราะว่าอีกใบหนึ่งผมไม่ได้ใช้ไงยังไม่ได้ไปสอบ เอ ซี อี นะครับก็ไม่ต้องเรียนเพราะเรายังอยู่ที่ไทยใบที่สองจะเป็น ของ เอ็น บี ซี ซี ของสมาคมกีฬาเพาะกายแห่งประเทศไทยมันก็จะมีสามเลเวลผมเรียนถึงสองเพราะว่าเลเวลที่สามเนี่ย มันมาติดโควิดพอดีก็ยังเลยไม่ได้สอบนะครับแล้วก็จะมีใบเล็กๆพวกเป็นแบบ ที อาร์ เอ็กซ์ บูซูบอลพวกความถนัดคนท้องคนสูงวัยอันนี้ก็เรียนเก็บมาเรื่อยๆนะครับพวกช่วยชีวิต ซี พี อาร์ ต่างๆนะครับประมาณนี้อาจจะไม่ตรงสายเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถามว่าเป็นสายประกวดไหมจริงๆไม่ได้สายประกวดนะครับแค่ประกวดสนุกๆมา สามสี่ งาน ปกติจะเป็น คนชอบเล่นกีฬานะครับเล่นกีฬาพวก วิ่ง trail วิ่งมาราธอนวิ่ง half วิ่งมินิอะไรเงี้ยส่วนมากจะอยู่ที่ half มาราธอนนานๆวิ่งทีนะครับชอบหุ่นพอดีพอดีไม่ใหญ่จนเกินไป นะครับประมาณนี้น่าจะพอรู้จักกันนะครับผม Coach March นะครับก็จริงๆไม่ได้ชื่อ Coach March นะครับมีอีกชื่อหนึ่งนะครับไม่บอกดีกว่านะครับก็มาแนะนำตัวให้ลูกเพจแล้วกันนะครับขอบคุณ หกหมื่น subscribe หกหมื่น คนที่ติดตามนะครับถ้าอยากให้ตอบคำถามหรือว่า มีเรื่องอะไรให้ช่วยนะครับก็ พิมพ์เข้ามานะครับผมจะทยอยทำคลิปดีๆนะครับแล้วก็มีประโยชน์ สำหรับทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ